ครับผมเพชรมนตรีครับโจโจ้มนยิมครับ
ค่าย ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ประมาณอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โจโจ้มนยิม
อยู่ที่
สัตหีบ
ไกลอยู่ที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมบ้างตอน
เพื่อนในค่าย
นี้อายุเท่าไหร่เรา
13ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
104ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
33กว่า
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้มาเจอไก่ชนเคยต่อยกันไหม
เคย
กี่ครั้งแล้ว
2 ครั้งครับ
เป็นไงบ้าง
ตัดเป็นแพ้ไปชนะ
อ๋อแพ้เป็นแพ้ชนะมาวันนี้ไฟต์ที่3คิดว่าวันนี้ขึ้น นำก็ได้ไหม ชนะเนี่ย
ได้
มั่นใจ ตอนนั้นที่เจอกันนี่ต่อยช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
ช่างต่อยเวทประมาณกี่กิโล
จำไม่ได้
แต่นานแล้วเหรอ
ครับ
แล้วล่าสุดเราต่อยใครไป
ต่อยกับ เพชรทองครับ
เป็นไงเป็นไง
ชนะครับ
วันเวทกี่กิโล
33ครับ
ต่อยที่ ปทุมปะ
ใช่
ใช่ไหมวันอ๋อ33 กิโลวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
นี้ต่อยผม32 ครึ่ง
แล้วต่อยเขาเหรอเขาอ๋อเรา32 ครึ่งเขา 33คิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ครับ ได้
มั่นใจ
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
คาดคิดนะครับ
ออกมาสบายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ผมมาประมาณ ก็ รู้กว่าครับ
โลกว่าเกือบ2 โลต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 กว่า
คนจังหวัด
ระยองครับ
เด็กระยองอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก ชาวระยองช่วยเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีนะครับ